ขึ้นมาเลย ตายไปครับ โอเคตายไปหนึ่งครับ โอเคตายร่วมไม่สุด ตายไปอีกหนึ่งครับ มาตาย โอเคครับสวัสดีครับผม maya gamers ครับคลิปนี้ผมจะเอาปืนบอมฝรั่งเศสมาลุยมัมมี่นะครับรอบนี้เดี๋ยวมาเล่นบนหอเลยแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นมัมมี่หรือเปล่านะโอเคไม่ได้เป็นครับ ดีเลยครับ ยังไง มีใครตามมาเปล่า โอเคคนขึ้นมาก็ไม่มีครับ อย่างนี้ก็คือดีแล้วครับ สบายสบาย รอมัมมี่มาอย่างเดียวครับ มาเพื่อนมา ตอนนี้มัมมี่น่าจะเอาคนที่อยู่บีก่อนนะ หรือผมจะไปเล่นบีดีวะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรอตรงนี้แล้วกันครับลงไปนี่คือแตกแน่นอนครับ <laughs> งั้นเราใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เพราะว่าตอนนี้มัมมี่เขา ดันบีอยู่นะ กระสุนเยอะก็ยิงไปเลยครับ ยิงเล่นได้ยิงไปเลย ตัวลงหนมาวะ ไปไหนแล้ววะโอเคตาย <laughs> มัมมี่ไม่มาสักคน เอ้ยโดนนะ เขาตบใครวะน่ะ อี เรียบร้อยแตก กระสุนจะหมดละ15 นัดครับ ขึ้นมาเลย ตายไปครับ ยังไงหมดยัง ลองหน เอาเพื่อนแตกแล้วครับ ไปไหนแล้ววะ บักโล่เหรอทำไมมันยิงไม่เข้าวะ โอเคตายไปหนึ่งครับ เฮ้ยมาแล้ววะ โอเคตายสวยเพื่อน อย่ามันขึ้นมาอย่าให้มันขึ้นมา ดันไว้ดันไว้ เราจะชนะแล้วเพื่อน เฮ้ยวันนี้ เรียบร้อยแตก โนดูดวะเนี่ย ไม่โนด้วย ดูด แล้วเพื่อนไม่มี ไม่โอเคตาย โอ้โหไม่รอดอยู่ดีครับแต่ชนะอยู่แล้วอ่ะ โอ้เหลือแค่ไม่กี่วิเองอ่ะ เสียดายจัดเลย เหลือ2คน โดดไปดิเรียบร้อยแตก เหลือคนเดียว แตก ไม่รอดจะไปไหน <laughs> มาครับเรื่องต่อโอ้รอบนี้เกิดหอพอดีว่ะ2รอบแล้วครับเกิดหอ เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับคือไม่ต้องวิ่งไกลนะ อย่างนี้คือถ้าเราเป็นมัมมี่เรารอดักตบเพื่อนได้เลยเอ้ยอย่าบอกนะมีคนขึ้นมาก่อนนะ โอเค เฮ้ยมีคนเป็นว่ะ เฮ้ยอย่าใจเย็นเดี๋ยว กูเตะ อุ้ยล่วงสุดเลยว่ะไปก่อนแล้วกันครับเอาจ้าเอ๋ ใจเย็นวัยรุ่น มา ตามมาตามมา ยิงช่วยหน่อยเพื่อนยิงช่วยหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเครอดครับโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดละ มีกี่คนวะเนี่ยหอ จะบอกแล้วลงไปหมดแล้ว โอเคเหลือแค่เรา2คน มา2คนก็อุ่นใจครับ ขึ้นแล้วเปล่า ยังไงเพื่อน โอเคตายไป มันไม่ตาย นัดเดียว โอ้ไม่ตายว่ะ <laughs> ยิงครับเอ้ยล่วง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 โอเคดีแล้วยัง ล่วงไม่สุด ตายไปอีกหนึ่งครับ กลับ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  กระสุนเหลือ8 นัดครับ มาตาย อุ้ยอย่าบังอย่าบังเพื่อนอย่าบัง งานหยาบแล้วครับกระสุนจะหมดเอ้าเพื่อนแตกแตก หมด โอ้ <laughs> โหกำลังมันเลยครับเดี๋ยวรอบนี้ผมเล่น B ดีกว่านะเดี๋ยว หอค่อยวิ่งขึ้นไปครับ โอ้แล้วตรงนี้เพียบเลยวะ เป็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นก็ขึ้นไป วุ้ย อย่าเอาตรงนี้ก็มี มาดิเพื่อน อุ้ยติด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  ดักหรือเปล่าวะ ว่าแล้ว เออมาดิ อุ้ยโดนดักเอาเรียบร้อย <laughs> เหลือคนเดียว โอเคหมดรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบนี้ขออย่าเป็นมัมมี่นะ รอบนี้ต้องรีบขึ้น B ครับ แต่ถ้าขึ้นหอนี่จะปลอดภัยสุดแล้วเพราะว่าคนอยู่ B เพียบเลยดูดิ ผมไปหอดีกว่าเอา แล้วเป็นมัมมี่เลยไงรอบสุดท้าย โอ้โหมองไม่เห็น แล้วมันหมอกควันอะไรวะเนี่ยเยอะแยะ เอ้า ยังไง โอ้โห ฟิวก่อน เฮ้ยไม่โดน นิดเดียวครับเมื่อกี้นี่ ไม่โดนได้ไงวะ ตบตบโอ้โห มาแล้ว อุ้ย ไม่โดน มือสั้น ทำไมวะทำไมมันตบไม่ค่อยโดนวะเป็นอะไรวะเอาแล้วเพื่อนยืนขวานอีก 4 คน น่าจะอยู่หอครับ โอ้โหแค่วิ่งมานี่ก็เต็มหน้าเลย จะวิ่งถึงไหมเนาะโอเคไม่ถึง มาดันเพื่อนดันเอ้า โอ้โห แล้วมาเต้นขวางอย่างนี้นะ เออเรียบร้อยโดนดูด คนเดียว ไหนเอ่ยคนเดียว เฮ้ย อะไรแวบๆวะใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เพื่อนครับ อยู่ไหนวะ จะบอกได้ว่าบนหอยังลงมาไม่หมด ไอ้ เออนี่ ขึ้นอย่างนี้เลย สวย โอเคครับคลิปนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ